คลิปนี้นะคะเราจะมารีวิวโรงแรม Chisun Grand Takayama กันค่ะ โรงแรมนี้นะต้องบอกเลยว่าสะดวกมากออกมาจากสถานีโนฮิบัสหรือ เจ อาร์ Station ก็เดินมาไม่ไกลค่ะ แล้วออกจากโรงแรมเลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีเจอโซนของกินตึมเลย Family Mart ก็ใกล้ๆนะคะ โรงแรมก็สะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็หอมแล้วก็กว้างขวางนะ มีที่นั่งรอตอนเช็คอินเช็คเอาท์ ตัวนี้ก็จะเป็นไกด์ต่างๆค่ะ ที่โรงแรมนี้เนี่ยเขามีบุฟเฟ่อาหารเช้าด้วยค่ะ คนละประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เยนนะคะ แต่ว่าอาหารน่าจะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็พอกินได้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแผนที่นะคะ เราสามารถหยิบไปได้เลยค่ะ ไว้ดูว่าอะไรใกล้ๆบ้าง ตรงนี้นะคะจะเป็นโซนของใช้ในห้องน้ำอะค่ะ จะมีหวี มีผ้าอาบน้ำนะคะ ผ้าไว้อาบน้ำขัดหลังขัดตัวนะคะ แปรงสีฟัน มีดโกน สำลี cotton bud ค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็น cleansing ผงล้างหน้านะคะ ก็สามารถหยิบขึ้นไปใช้ในห้องเราได้เลย แล้วก็จะมีฟรี coffee service ด้วยนะ แต่จะมีเป็นเวลาของเขานะคะ พี่ภัคก็มากดทุกเย็นเนี่ย มากดน้ำร้อนบ้างอะไรบ้างค่ะ เพราะว่าที่ห้องเนี่ย เท่าที่ดูมายังไม่เห็นกาน้ำร้อนเลยนะคะ ก็เวลาจะกินมาม่าหรืออะไรลงมากดน้ำร้อนได้ค่ะ หรือว่าช่วงบ่ายๆมากดกาแฟก็ได้ จะเอากาแฟเย็นหรือกาแฟร้อนก็ได้ เพราะมีน้ำแข็งให้นะ เดี๋ยวเราไปดูที่ห้องกันค่ะว่าห้องนั้นกว้างขวางไหม คุ้มค่าไหม ราคาที่เราจองมาเนี่ย สองพัน ปลายๆเท่านั้นเองนะคะ มาดูห้องกันค่ะ ห้องนี้เป็นห้องสำหรับสองคนนะคะ แล้วก็เพื่อนร่วมทริปของพี่ภัคเนี่ย เป็นห้องสำหรับสามคนเขาก็มีเตียงเสริมให้เลย คือใส่มาให้เรียบร้อยเลย พี่ภัคชอบตัวนี้มากๆเลยอ่ะ คือปึ๊บ ล็อกประตู มันน่ารัก ตรงประตูนะคะ ก็จะมีแผ่นว่าอย่ารบกวนนะ ห้ามรบกวน Make up room ก็จะเป็นแม่เหล็กแปะไว้ให้เขาข้างนอกประตูได้เลยค่ะ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ มาในส่วนของห้องน้ำนะ ห้องน้ำกว้างไม่แคบเลยนะคะ ที่นี่นะก็มีไดร์เป่าผมให้ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีสบู่ล้างมือให้นะคะ มีผ้าเช็ดตัวให้สองผืน เช็ดหัวเช็ดมือสองผืน ชักโครกก็เป็น automatic แล้ว อืม อ่างอาบน้ำใหญ่ค่ะ ตึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นแชมพู ครีมนวด แล้วก็ครีมอาบน้ำนะคะ บอกเลยว่ามานะเมืองหนาวต้องใช้ Johnson Baby Oil หรือว่า Baby Oil นะ ชโลมไปเลยนะคะ ผิวไม่แห้ง เสบียงเยอะหน่อยมาดูความกว้างของห้องกันนะคะ เข้ามาก็มีครบค่ะ มีตู้เย็นทีวี มีกระจกบานยาว ตัวนี้หน้าต่างเปิดได้ เพราะว่าถ้าเราร้อนนะคะ เปิดหน้าต่างเลย เย็นเหมือนเปิดแอร์ ที่เตียงนะคะ จะเป็นเตียงแยกแหละ แต่ว่าพี่ภัคเอามาติดกัน แล้วก็บนหัวเตียงก็จะมีปลั๊กให้ทั้งสองฝั่งเลย พอเอาเตียงมาติดกันเนี่ย พื้นที่สำหรับวางกระเป๋าก็ยังกว้างขวางอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวให้พี่อ้อมาลุกยืนให้ดูว่า เนี่ยมันกว้างไหม เพราะว่าตรงเนี้ยไว้สำหรับวางเตียงเสริมได้หนึ่งเตียงเลย กว้าง ห้องไม่อึดอัดเลย รู้สึกดีมาก เดี๋ยวเราออกมาดูกันค่ะ หน้าห้องของพี่ภัคนะคะ เดินมานิดเดียว ก็จะเจอเครื่องทำน้ำแข็งแล้วเขาก็มีโถใส่น้ำแข็งพร้อมที่คีบด้วยถ้าเราอยากกินน้ำแข็งเราสามารถมากดน้ำแข็งกินได้เลย แล้วก็มีตู้กดน้ำด้วย เด็กๆชอบแน่นอนนะคะ ถ้าใครพาเด็กๆมาเนี่ยเด็กๆชอบแน่นอนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปซาวน่ากันค่ะ ซาวน่าเนี่ยจะอยู่ที่ชั้นสองนะ เปิดออกมา ซาวน่าอยู่ทางขวาค่ะ ก็เป็นเรื่องปกติเลยของซาวน่าหรือว่าออนเซ็นหรือว่าอะไรก็จะมีตู้กดน้ำน้อยๆอยู่ข้างนอกนะคะ อันนี้จะเป็นของผู้หญิงแล้วของผู้ชายค่ะ ทีแรกเลยก็จะเจอที่วางรองเท้าค่ะ ล็อกเกอร์วางรองเท้านะคะ แล้วก็เดินตรงมา เลี้ยวขวานิดนึง เลี้ยวขวาอีกนิดหน่อย อันนี้ก็จะเป็นห้องสำหรับว่าเก็บเสื้อผ้าเก็บอะไรแล้วนะคะ พร้อมแล้วไหม เข้าไปห้อง spa room กันเลยค่ะ เข้ามานะคะ ก็จะเจออ่างเนี่ยค่ะ จะเป็นเหมือนคล้ายๆจากุซซี่เนาะ สามอ่าง เป็นน้ำอุ่นเกือบร้อนนะคะ สี่สิบ องศา พี่ภัคอ่านแล้วเขาเขียน สี่สิบ องศานะคะ แล้วนี้ก็จะเป็นซาวน่าค่ะ ปึ๊บ เปิดเข้าไปนะคะ ก็ควันพวยพุ่งเลย ร้อน <laughs> อันนี้เป็นเก้าอี้นั่ง นั่งรอ นั่งคุย นั่งเล่นนะ แล้วพอเราแช่น้ำเสร็จ ซาวน่าเสร็จก็มาอาบน้ำที่นี่ได้เลยค่ะ เขาจะมีห้องอาบน้ำนะคะ ให้อยู่ ห้า ช่องด้วยกันค่ะ เป็น rain shower ด้วย สาม แล้วก็อาบธรรมดาอีก สอง นะคะ เดี๋ยวเราไปลงอ่างกันดีกว่าเนาะ ตัวนี้เปิด bubble ได้ด้วยนะ พี่ภัคชอบ ป้าแนบก่อนลงให้ล้างตัวก่อนนะคะ แงมแงมเฮ้ย ดีอะ ให้เห็นแค่นี้เดี๋ยวโป๊ะ นี่ bubble นะคะ เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร ที่มันพุ่งพุ่งพุ่งนะ อ่า เสร็จแล้วอาบน้ำเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ ก็วันนี้เขาก็จะมีเนี่ยแหละค่ะ ให้นะคะ ก็เป่าผมเป่าอะไรกันนะคะ นิดนึง โดยรวมๆแล้วพี่ภัคถือว่าโรงแรมนี้สะอาดสะดวก ใกล้ของกิน ใกล้สถานีรถบัสรถไฟนะคะ ราคาไม่แพง ห้องใหญ่กว้างขวาง ถ้าใครมาที่เมือง Takayama พี่ภัคก็แนะนำโรงแรมนี้ค่ะ แล้วก็พนักงานดูแลดีค่ะ พูดไม่ได้เขาก็มีเครื่องแปลภาษาให้ด้วยนะ ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ เยี่ยมชอบ ถ้าใครมาก็แนะนำโรงแรมนี้ค่ะ
เยี่ยมชอบเลย
ใช่ เยี่ยมชอบเลย เสร็จแล้วนะคะ พร้อมขึ้นไปนอนได้ค่ะ สบายตัวสบายใจเลยนะคะ พี่อ้อมมายืนยันอีกเสียงค่ะว่าเยี่ยมชอบมาก